ในป่าลึกของพงไพรที่น้อยคนนักจะกล้าก้าวเข้าไป มีเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาจากปากต่อปากของพรานป่าผู้เฒ่า เรื่องของผีจะกละ วิญญาณร้ายที่มาในรูปของแมวป่าตัวเล็กๆ ดูไร้เดียงสา แต่มันคือสัตว์ร้ายที่ถูกเลี้ยงด้วยอาคม เพื่อฆ่าชีวิตศัตรูหรือนำมาซึ่งหายนะ พรานป่ามักเตือนกันอยู่เสมอว่า หากเจอแมวป่ากลางทาง จงอย่าได้ทัก อย่าได้มองตา และที่สำคัญที่สุด อย่าได้คิดจะจับมันมาเลี้ยงเป็นอันขาด เพราะนั่นคือการเชื้อเชิญความตายเข้าสู่ชีวิต เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนายพรานเมฆผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องฝีมือการล่าสัตว์และวิชาอาคม เขาได้เดินทางเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ตามปกติ แต่ในคราวนี้เขาไม่ได้ไปคนเดียว ไอ้ก้อน ลูกศิษย์หนุ่มผู้ทะเยอทะยานและไม่เชื่อเรื่องงมงาย ขอติดตามไปด้วย ทั้งคู่เดินทางมาถึงบริเวณป่าอาถรรพ์ที่เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของสิ่งลี้ลับมากมาย นายพรานเมฆเตือนไอ้ก้อนให้ระวังตัวและไม่ประมาท แต่ไอ้ก้อนกลับหัวเราะในใจ และคิดว่าเรื่องผีสางเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก ในคืนที่เงียบสงัด ขณะที่ทั้งสองกำลังพักแรม สายตาของไอ้ก้อนก็พลันไปเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เดินออกมาจากพงหญ้า มันคือแมวป่าตัวเล็กขนดำ ดวงตาสีแดงฉานราวกับถ่านไฟ ไอ้ก้อนไม่เคยเห็นแมวแบบนี้มาก่อน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาก็พลั้งปากทักออกไป เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะอาจารย์ เสียงของไอ้ก้อนดังขึ้นทำให้นายพรานเมฆสะดุ้งสุดตัว นายพรานเมฆพยายามห้ามปราม แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว ไอ้ก้อนก้าวเท้าเข้าไปใกล้หมายจะจับมันมาดู ทันใดนั้น แมวป่าตัวเล็กก็พลันแผดเสียงคำรามดุดัน ร่างของมันขยายใหญ่ขึ้น ดวงตาแดงก่ำราวกับเพลิงนรก พุ่งเข้าใส่ไอ้ก้อนอย่างรวดเร็ว ไอ้ก้อนกรีดร้องเสียงหลง เมื่อมันกัดเข้าที่ลำคอของเขาอย่างบ้าคลั่ง เลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็น นายพรานเมฆพยายามใช้วิชาอาคมขับไล่ แต่มันก็สายเกินไป ผีจะกละกัดกินเลือดเนื้อของไอ้ก้อนจนหมดสิ้น ทิ้งไว้เพียงร่างที่ไร้วิญญาณ และลำคอที่เหวอะหวะ ดวงตาของไอ้ก้อนยังคงเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว นายพรานเมฆจำต้องแบกร่างไร้วิญญาณของลูกศิษย์กลับออกจากป่าด้วยความยากลำบาก เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นเครื่องยืนยันคำเตือนที่ว่า ผีจะกละไม่ใช่เรื่องที่ควรมองข้าม ตำนานผีจะกละสอนให้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างในป่านั้นไม่ใช่แค่นิทานหลอกเด็ก แต่คือสิ่งลี้ลับที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ที่พร้อมจะเอาชีวิตใครก็ได้ที่ประมาท และบางครั้งสิ่งที่ดูไร้เดียงสาที่สุด อาจเป็นตัวนำพาความตายมาสู่เราได้ โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว